มื้อนี้มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มาม่วนจ้ามื้อนี้เอาบุญมาฝากเด้อจ้ามื้อนี้ได้มาร่วมตั้งกองกฐินนำเพิ่นค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการมณีรัตน์เวียงวิเศษของเฮาหลวงผอโรงเรียนบ้านโนนทองห้วยบากและคณะครูโรงเรียนบ้านโนนทองห้วยบากมาร่วมกับชุมชนนะคะชุมชนบ้านชุมชนเป็นชุมชนเขตบริการนะคะของเฮาก็คือบ้านโนนทองเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงนะคะมีบุญกฐินเอาก็เลยเอาต้นกฐินมาห้อมเพิ่นนะจ๊ะพี่น้องจ้าล่ำไปค่ะครูว่ามื้อนี้บ่ถือจอบถือเสียมดอกมื้อนี้ขอถือต้นเงินนะวันนี้จ้าฟ้อนไปเป็นคนมักบ่เบิ่งหมอลำบ่เป็นฟ้อนบ่ค่อยเป็นนะคะแต่วังบ่เป็น <laughs> บ่แล้วก็ไป ไปแห่ตัวจ้าพี่น้องสิย่างติค่ะกวาดไปจ้าพอบกวาดไปโอ้ยจิตศรัทธาเฮาหลายเด้อค่ะเบิ่งต้นเงินเฮาเนี่ยเลยจ้า ขอบคุณนั่นคณะญาติโยมนะคะทั้งหลายนะคะที่เรามาร่วมบริจาคนะคะเป็นต้น ผ้าป่าต้นกฐินของเฮานะคะแหมคุณแม่เฮาสวยมากนะคะคุณผอท่านผอมณีรัตน์ของเฮานี่คณะครูและคณะนักเรียนของเฮาก็ร่วมแห่ในขบวนนะคะโรงเรียนของเราน่าอยู่ชุมชนก็น่ารักทุกคนฟันเหนียวฟ้อนไปค่ะคุณครูครับฟ้อนไปเอาฟ้อนแห้งบ่ได้เฮาเก็บแรงไว้มื้อแลงเก็บแรงไว้ตอนกลางคืนค่ะพี่น้องจ๋าไว้ทำไมยามจอบเลยเป็นเหลียวคือพอแห่ยามมื้อเช้าเสร็จแล้วเอิมแห่หมู่บ้านแล้วยามมื้อเช้าเฮาก็มาทอดสิค่ะว่ารออะไร เราก็มาทอดกฐินนะคะไม่เอากฐินย้ายต้นกฐินมาสู่วัดของเราเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยไอเสียเขียวเจ้าท่านเนี่ยน้ำตั้งหมู่บ้านนี่ข่อยจำได้อยู่ในเจ้าเนี่ยทรงตัวไม่ค่อยอยู่เก็บทรงไม่อยู่ตอนนี้ก็มาฮอดศาลาแล้วจ้าก็มาในศาลาการปาเรียนของเราเรียว อันนี้คณะญาติโยมศรัทธานะคะหลายมากเลยขออนุโมทนาบุญสาธุไปนำกันเลยค่ะเด้อเพิ่นนะกำลังทำพิธีทางสงฆ์นะคะเดี๋ยวเราเกิดมีการถวายต้นเงินของเฮานะคะ โอ้ศรัทธาญาติโยมหลายมากเลยค่ะเบื้องต้นเงินมีแต่ต้นงามๆนะคะพี่น้องหลายมากเลยบ่อยากสิบอกว่าหลักแสนนะจ๊ะพี่น้องแสนต้นๆปลายๆอยากฮู้ก็ต้องไปถามเจ้าของบ้านเด้อค่ะพี่น้องเขา อ่า ตอนนี้ก็เริ่มจะทำพิธีเสร็จแล้วก็เริ่มนับเงินนะคะนับเงินกองกฐินเฮาได้ทับบาทแล้วนะคะ ส่วนฉันทำอะไรครูอ้อมไปทำอะไรอยู่นะตอนนี้ครูอ้อมก็ไปจอบลอยดูโรงทาน ครูอ้อมก็จอบลอยไปดูโรงทานในช่วงพิธีที่กำลังทำพิธีต่างๆเฮาเฮ็ดหยังอยู่ล่ะเฮาก็ไปหาแนวฮองท้องล่ะพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าๆก็ส่งหิวแหน่จักหน่อยไปหาอิหยังฮองท้องท่าคุณครูเพิ่นนับ คุณพ่อคุณแม่นับเงินกัน คุณครูอ้อมไปไสล่ะคะครูอ้อมหิวข้าวค่ะเพิ่นว่าต้มก๋วยจั๊บจ้ะ บ่นน่ะน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยแซ่บถามว่าแซ่บบ่โอ้ยเพิ่นน่ะบ่เซาจ้ะคำแรกโอเคเอาคำสองไปแซ่บบ่แซ่บอยู่เมื่ออิ่มแล้วทำอะไรต่อ อิ่มแล้วเฮาก็สิมีผู้ใจบุญนะคะ มามอบไฟส่องสว่างให้กับทางโรงเรียนของเฮาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มอบอุปกรณ์ส่องสว่างให้กับทางโรงเรียนนี่ท่านลูกพี่ของเราพี่โยของเฮานะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอทุกคนมีความสุขในการมาทำบุญมื้อนี้เด้อจ้า ปีหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง